สวัสดีค่ะ น้านารีจะแนะนำวิธีทำแยมสตรอเบอรี่ ไม่ต้องใช้สารกันบูด ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น อร่อยถูกใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ สูตรนี้เก็บไว้ทำกินทำขายได้นะคะ ใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง หาซื้อง่ายมีขายทั้งปีค่ะ ใช้ปริมาณ ห้า กิโลกรัม ใส่น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้ สองกิโลครึ่ง ถ้าใช้สตรอเบอรี่ หนึ่ง กิโลกรัม ก็ใส่น้ำตาลทรายครึ่งกิโลค่ะ สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ และก็ไม่ต้องเติมน้ำเปล่าด้วย น้ำจากเนื้อสตรอเบอรี่ก็จะออกมาเอง ใส่น้ำตาลทรายลงไปคลุกกับเนื้อสตรอเบอรี่ ต่อไปก็ให้นำไปตั้งไฟ ตอนนี้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ต้องคนไปเรื่อยๆ ถ้าไม่คนน้ำตาลที่อยู่ก้นหม้อจะไหม้เร็วมาก ถ้าจะลองทำดูใช้สตรอเบอรี่ หนึ่ง กิโลก็พอค่ะ วิธีการทำนี่ง่ายมากๆเลย แต่ใช้เวลากวนนานมาก คนไปจนเดือดสักพักก็ให้ลดไฟลงค่ะ แล้วก็ให้ช้อนฟองทิ้งออกไป พอเดือดแล้วต้องกวนตลอดนะคะ แยมที่อยู่ก้นหม้อจะเกาะตัวแล้วก็ไหม้เร็วมาก เนื้อแยมจะมีความเหนียวและข้นขึ้น เนื้อสตรอเบอรี่ก็เละเกือบจะหมดแล้วก็ให้ใส่น้ำมะนาวลงไป สองช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็กวนต่อไป เนื้อสตรอเบอรี่เขาจะค่อยๆเละไปเองค่ะ แยมมีความข้นตามที่ต้องการแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำขวดแก้วที่ใช้ใส่แยมไปต้ม สิบ นาทีค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อ และจะได้เก็บแยมไว้กินได้นานๆ ต้มทั้งขวดแล้วก็ฝาเลยนะคะ ครบเวลาก็ให้นำขวดมาคว่ำไว้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนต่อไปก็ตักแยมใส่ขวดได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็น ใส่ตอนที่แยมร้อนจะช่วยยืดอายุให้แยมได้เก็บได้นานขึ้นนะคะ ปิดฝาแล้วก็ให้คว่ำขวดลงเพื่อไล่อากาศออก แค่นี้ก็จะได้กินแยมสตรอเบอรี่โฮมเมด อร่อยปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆแน่นอนค่ะ กดหัวใจและกดติดตามไว้นะคะ แชร์ต่อได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ